สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะ จากดีพันนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะ ก็วันนี้ผมได้รถมาใหม่นะ เพิ่งมาเมื่อวานตอนเย็นเลย เพิ่งมีโอกาสได้ถ่ายช่วงบ่ายๆของวันนี้นะ นี่คือ ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม Mercedes-Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม สามร้อย ดี เครื่องดีเซลที่สำคัญเกียร์ออโต้ เครื่องดีเซลเดิมเกียร์ออโต้นะครับ ไม่ใช่เครื่องเจหรือไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะ แล้วรถคันนี้ได้มาจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ เจ้าของเนี่ยเป็น เป็นเจ้าของหมู่บ้านนะ เขาทำอาชีพเกี่ยวกับ สร้างหมู่บ้านขายนะครับ ก็แกมีรถเยอะนะ มีสามคัน แล้วคันนี้ไม่ใช่รถที่แบบว่าเฮ้ยนานๆขับทีรถใช้ประจำวันไม่ได้ นี่คือรถที่เขาใช้ชีวิตประจำวัน เขามีเอ่อ Ford Ranger Raptor หนึ่งคัน Mini Cooper Countryman นะครับ แล้วก็อันนี้คือคันที่สามของเขา ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม นะครับ ตัว สามร้อย ดี ดีเซลนะ ที่สำคัญเนี่ย รถเนี่ยรายละเอียดดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ย คุณจะเห็นว่าซีซีโครเมียมเนี่ยนะครับ ไม่มีหักไม่มีงอเลย แล้วก็ด้านด้านพลาสติกต่างๆเนี่ย ไม่มีหักเลยด้านในนะครับ แล้วก็ไฟหน้าอีกด้านหนึ่งใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านใน ไฟมุมส้มนะครับ แล้วก็กันชนหน้านะครับ กันชนหน้ากันชนท้ายเนี่ย โครเมียมยังเงาวิ้งเลยนะครับ ยางเนี่ยไม่มีไม่มีแบบไม่มีขาว ไม่มีเฉี่ยวขาดเลยสักนิดเดียวนะครับ แล้วก็พิเศษก็คือล้อแม็กลายเล็บสิงบวกยางขอบขาว ซึ่งหลายคนถูกใจล้อแม็กลายนี้มาก แล้วก็หลายๆคนก็รู้ว่าราคาเขาแพงนะครับ ยิ่งยางขอบขาวใส่กับรถ ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม ตัวนี้นะฮะ ยิ่งสวยมากๆเลยนะ หรือบางคนอาจจะไปเล่นล้อกระทะนะครับ แต่ก็มีเยอะแล้ว มันจะต้องเป็นล้อแม็กแบบนี้นะครับ แล้วสิ่งที่ผมถูกใจอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือเนี่ยฟิล์มใสเลยนะ มันต้องแบบนี้ มันต้องคลาสสิกแบบนี้ ฟิล์มใสกิ้งเลยนะครับ นี่มาดูกันต่อที่ผมเคยย้ำบ่อยๆ คิ้วเนี่ยตรงแด่วเลยเงาวิ้งเลย ไม่มีคดไม่มีงอเลย รวมถึงด้านล่างด้วยนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมกว้างแล้วคุณสังเกตกันเอาเนี่ย เห็นไหม ตรงแด่วทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ไม่นับรวมพวกนี้นะ ตรงประตูตรงกระจกอย่างนี้อีกนะ อยากให้คุณได้ดูจริงๆว่ะ แม่งตรงแด่วแม่งครบหมดเลยนะครับ ครบหมดเลยทั้งคันเลย แล้วภายในเนี่ยสะอาดเอี่ยมมากๆนะครับ เดี๋ยวผมขอให้คุณดูตรงนี้หน่อย นิดเดียวมาเลื่อนเจอตรงนี้อยากให้ดูด้วย นี่ อยู่ครบหมดทั้งสองชิ้นไม่มีกรอบเลยนะครับ ไม่มีกรอบไม่มีแตกหักเลย แล้วบางคนอาจจะคิดว่าพี่ครับไปหน้าสักปากซอยไป Shopee ไป Lazada ซื้อได้ได้ไหมของพวกนี้อาจจะซื้อได้มั้งอะไรเงี้ยแต่ผมบอกเลยว่าบางครั้งเนี่ย ของบางอย่างในรถพวกนี้เราต้องใช้รถถึงสองคันกว่ากว่าจะสมบูรณ์แบบได้ขนาดนี้ พอสมบูรณ์แบบแล้วขับล่ะ บางคนก็บอกว่าอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งเพราะว่ารถเก่ากลัวไปกินข้าวลิงกลัวหลายๆอย่างแต่คันนี้ไม่ใช่เลยว่ะคันนี้เขาใช้ชีวิตประจำวันคุณเอาไปขับไปทำงานได้เลยนะครับแล้วก็ได้ดีเซลด้วยนะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ดูทรงดิ คือถ้าให้พูดรถคันนี้สามารถพูดได้ทั้งวันทั้งคืนประมาณ ห้าหก ชั่วโมงก็พูดได้นะฮะหรือว่าได้ได้คุยกันนะนะ จุดของรถคันนี้ก็คือทรงเขาสวยมากท้ายไม่มีหัก นะท้ายหักเป็นแบบไหนมันจะงอลงมานะครับเบนซ์เนี่ยถ้าท้ายหักเมื่อไหร่คือหมดเลยไม่ว่าคุณจะทำมาเยอะแค่ไหนถ้าทรงไม่ดีท้ายหักเนี่ยคือคือจบเลยนะครับ แล้วก็ดูดูโป่งเขาดิ สวยมาก สวยมากนะ อันนี้เนี่ยเป็นสีเทาดำนะเทาดำแบบทึบเลยนะครับซึ่ง มันเหมาะกับพวก ใครที่ชอบรถสีทึบๆนะครับ แต่หาสีที่จะลงกับรถคลาสสิกไม่เจอเนี่ยนี่คือสีที่เหมาะมากกับคุณนะ โอเคมาดู กันชนท้ายกัน ยางกับโครเมียมเหล็กเงาเงายังอยู่ครบแล้วก็ไม่มีหักไม่มีงอเลยสักนิดเดียวแล้วก็นี่ ไอชิ้นพวกนี้สามารถถอดได้นะผมเคยถอดไปขายสมัยก่อนนะครับ อยู่ครบหมดเลยทั้งสองข้างแล้วก็ดูนี่ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะโลโก้ออโต้ automatic อยู่ครบหมด โลโก้เบนซ์อยู่ครบ นี่ สามร้อย ดี อยู่ครบนะครับ ทรงโคตรดีเลยนะ ทรงโคตรดีเลย เห็นไหมดูล้อแม็ก นี่รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคันนี้ ยังไม่ได้เก็บความสะอาดเลยสักนิดเดียวแต่คันนี้ทำนิดหน่อยลงขายได้เลยแล้วก็ คุณไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว คันนี้ไม่ใช่รถที่คุณจะต้องซื้อไปปั้นนี่คือรถที่สมบูรณ์แล้วนะครับซึ่งคุณขับแล้วคุณคุณจะรู้สึกถึงความ ความย้อนยุคนะว่าเฮ้ยกูกำลังย้อนไปหนึ่ง หนึ่งเก้ากว่ากว่านะครับ เดี๋ยวเราเปิดท้ายให้ดู ผมชอบภายในมากภายในเนี่ยเป็นภายในที่เดิมๆแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหแม่งโคตรเอี่ยมเลยแล้ว เขาใช้รถแค่คนเดียวนะคนนี้ไม่ได้ใช้กันทั้งครอบครัวครอบครัวลูกๆเขาก็ใช้อีกคันหนึ่งอันนี้คือรถส่วนตัวของเขาเอง ขอเก็บรายละเอียดหน่อยไหนๆเปิดคลิปมาดูแล้วก็ขอให้ดูหน่อยว่า เห็นไหม ใครอยากจะใส่กระเป๋าเดินทางโคตรลึกนะ แล้วก็กว้างมากนะครับ รถสมัยก่อนเนี่ยทำมาใช้งานจริง แม่แรงนะครับ ยางอะไหล่อยู่ด้านหลังนะครับ ใครที่เคยอยากได้นะครับ แต่ไม่มีเพื่อนก็เลยไม่กล้าเล่น ไม่มีคลับอยู่ก็เลยไม่กล้าเล่น ไม่มีช่างที่รู้จักก็เลยไม่กล้าเล่น เล่นไปเถอะครับ แล้วพอถึงเวลาก็กลับมาหาเรา บางคนก็บอกว่าเย่บวกค่าอะไรใช่ไหม เชิญนั่งมอไซค์ไปกับเด็กๆของเราก็ได้ หรือคุณซื้อมาเองก็ได้ แล้วก็ยินดีเปลี่ยนให้นะครับ ทรงโคตรดีเลยเห็นปะ ทรงโคตรดี เนี่ย โอ้โห ดูคือโคตรดีมาก ตอนนี้เบนซ์คลาสสิกของผมเนี่ย สามร้อย ซี อี ไปแล้ว สองสามศูนย์ ซี อี ไปแล้ว นะ เป็นสองประตูเลยทั้งคู่เลยนะครับ ไปไล่เลี่ยกันเลยนะ แล้วก็ ถ้าถามว่าตอนนี้มีคันไหน นี่มีคันนู้น เอส สองแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ อืม ไม่ ไม่มีแล้วก็จะมีคันนู้นนะ ที่ผมเคยถ่ายให้ดูแล้วนะ นอกนั้นก็จะไปเป็นพวกกระบะอย่าง อย่างเดียวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูวันหลังนะครับ จะมี อ่า จะมี C Class อีกคันหนึ่ง C Class โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน สำหรับภายในเบาะไม่มีขาดเลยนะครับ สีไม่มีซีดนะ จะมีตรงนี้ นะที่เป็นตำหนิ นะครับ พลาสติกนะ ไม่มีแตกหักเลย พวงมาลัยเนี่ยผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คอนโซลหน้าปกติคุณจะเห็นว่าจะมีการฉีกขาดข้างหน้าเคยเห็นไหม มันจะเป็นรอยเหมือนคัตเตอร์ กรีดแล้วหนังเปิดอ่ะ อันนี้ไม่มีเลยนะ ไม่มีไม่มีหนังหนังยังดีอยู่ เหมือนรถป้ายแดงเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ ผ้ามาวางนะครับ เพื่อปกปิดรอย อันนี้โชว์หนังได้เลย อันนี้ก็จะเป็นช่องแอร์แบบคลาสสิก ไม่มีแตกหักนะครับ ไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกหัก โครเมียมรอบๆยังอยู่ครบอยู่เลยนะ นี่ ไม้นะ ตรงคอนโซลหน้าฉ่ำไม่มีพองเลยนะ ตรงหัวเกียร์นะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะ สะอาดกระจกไม่มีแตกนะครับ สะอาด กระจกไม่มีแตกเลยนะ โอเคนะ แผงประตูรอยขีดข่วนไม่มีนะ มือจับโครเมียมเงาวิ้งเลยนะครับ ตรงนี้แตกง่ายมาก แต่ส่วนใหญ่ผมได้มาไม่มีแตก ปกติจะแตกเนี่ยจะหักครึ่งเพราะเข่าเราเนี่ยไปชน อันนี้ไม่มีเลยนะ รักษามากถือว่า ถือว่ารักษารถได้ดีมากนะครับ ด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่ต้องดูเลย เพราะว่าไม่มีคนนั่งด้วย ครอบครัวไม่ได้นั่งด้วย รถคันนี้เป็นรถส่วนตัวของเขานะครับ คุณจะเห็นว่าเบาะเนี่ยสะอาดมาก ไม่มีขาด สีไม่มีซีด แล้วก็เป็นเบาะเดิมๆจากปีนั้นเลยนะ โคตรดีเลย แค่ถ่ายวิดีโอเล่นๆก็รู้สึกแฮปปี้แล้วนะครับ ผมอยากให้คนที่ได้ไปเนี่ย อย่าไปเก็บในห้องกระจกห้องแอร์ คุณอาจจะเก็บได้แต่เอามาขับเถอะ ยิ่งผมก็รู้นะว่าคนอย่างผมเนี่ยคงไม่สามารถพูดอะไรแบบนี้ได้ เพราะผมก็ไม่ได้รวยขนาดนั้น ผมเห็นหลายคนที่รวยเนี่ย มีรถเยอะในห้องกระจก แต่ผมแค่อยากรู้สึกว่าเอามาขับเถอะครับ วันหนึ่งมันก็ต้องเปื้อน เพราะว่าในวันที่เราอ่ะไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องมีคนขับออกมา เอามาขาย ลูกคุณอาจจะขาย หรือว่าภรรยาอาจจะขาย หรือใครก็ต้องเอามาขับอยู่แล้ว แต่ตอนคุณยังมีชีวิตอยู่อ่ะ โอเค คุณรักษา แต่ขับด้วยเถอะ เชื่อผม คุณไม่ต้องมาซื้อกับผมก็ได้ แต่ลองเอาความคิดนี้ไป เช็ด เออ เปื้อนก็แค่เช็ดนะ อย่างน้อยให้คุณได้มีความสุขกับรถราคา สิบ กว่าล้าน ร้อยกว่าล้านของคุณหน่อย ขับไปเถอะครับ ขับให้มันมีความสุขอ่ะ ให้สมกับเงินที่เราต้องจ่ายที่เราอุตส่าห์ใช้หัวเราเล่นหุ้นมา มาขนาดไหน ศึกษามาขนาดไหน สุดท้าย ซื้อรถมา แม่งไม่ได้ขับเลย ได้แค่จอดในห้องกระจก ขับเถอะครับ เชื่อผม มันอาจจะเป็นความคิดที่ผิดก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่ผมแค่รู้สึกว่าขับเถอะ ขับให้มันมีความสุขนะครับ ไหนๆก็จ่ายเงินไปแล้วอะ ต่อให้คุณยังหาเงินได้เรื่อยๆอะ แต่ แต่ถ้ามันไม่ได้อยู่แค่ในห้องกระจกไม่ได้ขับอะ มันก็เท่านั้นอะ เชื่อผมเถอะครับ คุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจ ได้รับคำสอนดีๆจากโค้ชเยอะ แต่เด็กอย่างผมก็แค่อยากบอกพวกคุณว่า หลายคนที่รวยมีรถในห้องกระจกเนี่ย ได้เอาไว้โชว์ คุณมี passive income เข้ามาเยอะแล้ว คุณอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลย คุณอาจจะมีความสุขกับการแค่ได้ดูมัน แต่เชื่อผมสักครั้งหนึ่งว่าลองขับมันเถอะครับ เพื่อเราได้ไอเดียหรือได้ความสุขมากกว่าเดิม หรือไม่รู้ดิ มันอาจจะทำให้เราได้อีก feeling หนึ่งก็ได้ ลองคิดดูนะ แทบจะไม่ค่อยมีคนได้ขับรถแบบเนี้ย บ่อยๆเลยนะ คุณจะได้ขับแม่งทุกวันนะครับ เอามันออกจากห้องกระจกเถอะครับนะ รวมถึงรถคันนี้ด้วยสำหรับใครที่จะเอาไปนะ ก็ อย่าไปจอดแค่ในห้องกระจก เอาไปขับให้แม่งสะใจหน่อย คุณอาจจะเหลือเวลาแค่ไม่กี่ปีแล้วก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ ขับมันเถอะครับ สุดท้ายก็ต้องมีคนขับจนแม่งเยินอยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่อยากได้เนี่ย ราคาเนี่ยแสนกว่าบาทเท่านั้นเองแสนแปดแสนเก้าหรอ ไม่ถึงนะครับ แสนกลางๆเท่านั้นก็โทรมาเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมอนรัตน์ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ ดี ดี สาม สี่ อย่าลืมเติม แอท ไซน์ ด้านหน้าด้วย Facebook ดี เว้นวรรคพันรัตน์นะครับ ใช้ชีวิตให้ให้ happy นะ อยากได้ก็เอา ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอาแค่นั้นนะครับ แต่คันนี้คือราคาที่ ราคาที่แบบมันไม่ใช่ มันไม่ใช่สภาพแบบเนี้ย มันเป็นราคาที่ใส่เครื่องเจ หรือเป็นราคาที่เกียร์ธรรมดา หรือเป็นราคาที่คุณต้องเอาไปทำต่อครับ แล้วประวัติรถหลายคนก็รู้ว่ามันเลือกไม่ได้ ส่วนใหญ่อะจะมาจากใครก็ไม่รู้ที่คุณไม่รู้จัก แต่อันนี้เป็นคนที่ผมรู้จักด้วยนะครับ เป็นคนที่เขารักรถด้วยนะ เป็นคนที่ใช้รถจริงไม่ใช่แค่จอดไว้แล้วให้คนมาดูแลแทนนะ อันนี้คือเป็นความรักของเจ้าของเลย ซึ่งสุดท้ายได้หลอมรวมมาเป็นรถแบบนี้นะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณพวกคุณทุกคนมากนะครับ ก็อย่าไปคิดว่ากูไม่มีสิทธิ์ได้ขับหรอกเพราะทำอาชีพแบบนี้ กูซื้อไม่ได้หรอกเพราะว่าเพื่อนกูไม่ได้เล่นแบบนี้ กูซื้อไม่ได้หรอกเพราะกูยังไม่ได้อยู่ในขับไม่รู้จักใครเลย งั้นชีวิตนี้คุณก็ไม่ต้องทำอะไรเลยสักอย่างเดียวนะครับ ถ้าคุณจำเป็นต้องรู้จักใครจำเป็นต้องนู่นต้องนี่เยอะเกิน สุดท้ายคุณก็แก่และจากไปโดยที่ไม่มีอะไรเลยเหรอ วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ